มีคนชื่อฝน ตอนนี้กำลังจิ้มปลาอยู่
โอ้ยถ้ายังวายยังไม่หมดมันต้องหยุดมากินให้หมด
ไปยังไม่หมดห้ามห้ามหยุดอีกกู
ห้ามหยุดกินให้หมดพรุ่งนี้หยุดไม่ได้ทำงานเมาไปเลย
ได้ยังครับพี่นี
เอาซีนไปลุงพศเปิด
เอาเอาเอาเอ็นเบิร์ดจะร้องเพลงแล้วเอาเอ็นบอกซ่าวะ
แม่เอาน้ำแข็งให้
นี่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 ที่เปิดนี่ที่เปิด
เอาน้ำแข็งกับที่เปิด
อยู่กับ
แอมเขายังไม่เปิดออกก็ร้องเพลงก่อน
กี่โมงแล้วนะ
ฮะสองทุ่มกว่าแล้ว
อะไรสองทุ่มกว่าเองโหเพิ่งจะสองทุ่ม
ใจก็อยากเอาใจก็อยาก
นาฬิกาตรงไหมน่ะ
เอาหัวนำ
ตรงไหมมันมาดึกแล้วโอ้โห
ใจก็อยากเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องกลัวสามทุ่มเตรียมตัวสวดมนต์กันเราอ่ะ ก็ สามทุ่มเดี๋ยวละเดี๋ยวพาสวดมนต์กัน
ไม่ให้สวด
อะไร
เมาเหล้าเขาไม่ให้สวด
อ้าวกูไม่ได้สวดมนต์กูชวนมึงเมาแล้วนะ เออมึงเมา
เออไอ้ฮี ฮีของพี่
เออเออสีฮีสี สีฮีดิ อย่าลืมสีฮีกูด้า
เออนั่นแหละฮีฮี
เออสีฮี
สีฮีไอ้
สีฮี
น้องบ้า
สีเฮ็ดจังสีเฮ็ด เฮ็ดจังใดก็มาสีฮีสีฮีสีฮีน้องบ้า
ไอ้ป้าบอกเป็นตำรวจเนาะ
เออใครจะสั่งเนาะเอาเพลงนี้มาลองได้เนี่ย
พี่เบิร์ดพี่สน
สีฮีสีฮีน้องบ้าแล้วก็สีเฮ็ดเออสีเฮ็ดเฮ็ดจังใดแล้วมาสีฮี
สี
มันมันเบาจังอ่ะ
เอาก็ยังไม่ได้ร้อง
อ๋อเอาอ๋อกูลืมไปว่าอันนี้มันมันมันเกิดสีฮีสีฮี
ซื้อ แต่ได้เมียกินลายพี่ซื้อ พี่นี่
แอะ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 กูบอกแล้วซีนมา
พี่เจม
น้ำแข็งพี่หน่อย น้ำแข็งพี่เราวานวานเทมา
น้ำแข็ง
ไอ้ฟ้าก็รู้จักแบบเนี้ย
แล้วเด้
ฟ้าได้ยินไหมคะ
เว้ยเวลามันลงจากเวที
ฟ้าเยอะกว่านี้อีกมันบอก เยอะกว่านี้อีก
ลายจะมา
ไม่มีเน็ตเหรอ
เสียดายนะฟ้าลืมเติมโทรศัพท์ให้สมัครเน็ต
เดี๋ยววันนี้พ่อเติมให้ เดี๋ยววันนี้เติมให้สองร้อย
ลืมลืมเติมเน็ตให้เติมให้
เดี๋ยวไปเดินมาเติมให้ก็ได้
นะ
ที่ไหน
ก็ดีไง
เอาอยากดูวิดีโอ
ได้บ่
อาซี ซี ซีน้องไปไหมคะ
ไอ้ที่เลยที่
จีน
อะไรมึงถ่ายหนูไหมเนี่ย
เดี๋ยวนี้พอเติมให้เด้อ
แอบมา
ฮะ ทำปีเทอมหน่อยยังมาลูก
เดี๋ยวไปเติมให้ก็ได้เนี่ยแป๊บเดียวเอง
ปีเทอมหน่อยยังมา อาปีใหม่ก็ได้เดี๋ยวปีหน้าก็ไปรับเด้อ
แล้วเด้แล้วเด้ ครับ อ่ะพี่เปิ้ลร้องสิ
หืม
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ล พี่เปิ้ล
เนี่ยเราเนี่ยเมาอีกว่า
มึงเอาสินี่มึงอ่ะ
พี่เปิ้ล
ว่า
พี่เปิ้ลบอก
มันไม่ต้องไปแล้วหรอกเอ้ย
มี
ทำนี้
ไปเต้นใส่ไปเต้นใส่
ดูสิ สีมาลาย สี สี สีน้องบ้านสี ไอ้เดียวทอง
ไปมันเดือกกับเงี้ยไม่ไป
สีนายอยู่ ไอ้สี สี สีน้องบ้าน
เอมี่ใส่เอมี่
อย่าง ว่าแต่อายขอ
หืม
เอ็มด้วยมึงอะแพ้มึงไม่ยอม เบิร์ดมันร้องผิด มันต้องสีตุ๊ดสีตุ๊ดพี่บอ ของเยอะ ไอเด่นเดี๋ยวผู้ถามจะโดน
เติมเท่าไหร่ ไม่จะไปเติมให้
เยอะ
มานี่ไม่เติมนะไม่ได้เติม
เยอะ
เติม แบงค์เอาเหรียญเหรอ เอาไปนี่
มาเดี๋ยวลงมาสองคน
แบงค์ไม่ได้ แบงค์
ลุก
เติมเหรอลูกเติมไม่มีเหรอ
ลุกแล้ว ลุกลุก
เติมได้เหรอ พรุ่งนี้ไม่ดีเหรอ
แล้วแล้วลุก แพ้มึงอ่ะ
มันจะให้ไปเติม
หน้าแดงกลับแล้วแหละ
ใครไปเติมเป็นอ่ะ
อะไรมึงเต้นมึงไม่เต้นอ่ะมึงแพ้
อะไรอ่ะ
แต่ที่พี่ฟินเลยนะ
เติมเท่าไหร่มาเนี่ย
โอ้ยเอาเท่าไหร่ไม่ได้ไม่รู้ค่ะ
โอ้ยเด็กมันตั้งห้าสิบกว่าบาท
เติมเติมเหรียญเอาก็ได้
เหรียญไม่มีเติมพรุ่งนี้เขาปิดแล้วดึก
ตีนก็สองทุ่มเองเขาปิดสามทุ่ม
เหรอ
เหรียญในรถมีอยู่
ไม่เอาแบงค์มาก็ได้เดี๋ยวแลกเหรียญให้ไปดีเอาก็ได้
มีเหรียญก็มี
เหรียญในรถเราก็มี
เหรียญมันถือยาก เบอร์อะไรอ่ะ
เลขไหนลูกเดี๋ยวพ่อดูเบอร์ก่อน
อีฮีจบแล้วฮีจบแล้ว
แล้วของเมย์เบอร์อะไรอ่ะ
เออฮีจบแล้ว
เอ้าทำไมเติม
น้องก็ไปให้ศิระ
ไม่ใช่มึงมาว่าให้กูเมาแล้วโอ๊ย ไหว้ไหว้ไหว้เฉยเลย ไหว้ไหว้ไหว้เพลง เออ ขอสวรรค์ ลุกสิ มาเป็นจินตลาเนี่ยเป็นจินตลา ลำคา ที่กับใคร ที่รอบหน้า ที่กับใคร
ไป
หายใจ รอรับสาย ออกจากแฟน ไอ้โทรใจ อะไรก็ ออกจากแฟน วันมา วันมา
ฝนจะไปเต้นก่อนดิ
เออเฮ้ยนิ้วอ่อนดีว่ะลุกลำให้ดูหน่อยสิ
ไอ้ฝนน่ะเต้น
ลุกสิลุกลำสิ
ฝนน่ะเต้นสวย
มามา หน้าเวทีเราเต้นได้นะเนี่ยลุกลุกหน้าเวทีเราเต้นได้อย่างนี้มา
เออเดี๋ยวกินนี่กัน
มา หมดแล้ว ห่างโต๊ะหน่อยก็ได้ห่างโต๊ะหน่อยก็ได้เอาแก้วมา เออ ไม่ได้มึงลุกด้วย เขาลุกกันหมดแล้วมึงลุกด้วย ไม่ได้เดี๋ยวให้มันมันถ่ายอยู่ ไม่ได้มึงเต้นเลย เออเนาะ เออ
ถ่ายถ่ายแล้วไว้ไปดูตอนกลับบ้าน เวลาคิดถึงพ่อมันก็ ถ่ายพ่อออมด้วยเวลาคิดถึงพ่อออมก็
มีไว้ไหม
ถ่ายตะพดด้วย ถ่ายตะพดด้วยเวลาคิดถึงแกก็เวลาคิดถึงแกก็เปิดดู เต้นไม่ได้ตัดพุง เต้นเป็นอยู่เพลงเดียว
เอ้ายกยกเอวยกเอว ไม่ได้ยกเอวก่อนยังไม่จบเพลง
เวลายังอยู่งหงอนก็เปิดดูที่บ้านน่ะ
มึงอ่ะหน้าด้าน
ตั้งนานเพิ่งจะสองทุ่มเองเนาะ ตั้งนานเพิ่งจะสองทุ่มเองอ่ะ
รับแน่มันมารับแน่มันมา
พี่เบิร์ดไม่ดึก แพ้
มึงอะไรแพ้
สถานีไปเติมอยู่
มึงอะไรแพ้
พี่เบิร์ดอะแพ้
คนอื่นเขามองว่ามึงแพ้
พี่เบิร์ดอะแพ้
มึงอะแพ้หน้าตาแดง
ใครแพ้กี่คน
เออเอาไม่เต้นน่ะก็แพ้วะ
โอ้ ใช่ไหมใครแพ้
ใครใครใคร
ใครแพ้
ใครไอออกแพ้
แล้วแต่ว่าใครแพ้ แล้วแต่ที่ใครแพ้ ตอนนี้ใจออกแพ้ทั้งนั้นเลย
ทาง YouTube Channel นาย
เพลงอย่างวะ
ค่ะก็เปิดกล้องหลัง
นะ กดกล้องหลังให้แม่ได้กดไหนกล้องหลังอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ย
ตั้งแต่เป็นบ่าวผู้สาวบ่เคยได้ต้องตั้งแต่มาพ่อน้องมันเป็นจังใดบุญนี้ใจมันเต้นตุบๆลมหายใจบ่คงที่บ่แม่นใจอ้ายนี่มันหลงมักน้องแล้วบ่
พ่อมาละ อ๋อ เต้น หายใจบอกคงที่มันแม่ใจน้อง มันหลวงอายละบ่
คงคือสีดีคันได้น้องมาเป็นแฟนเบิ่งขาเบิ่งแขนมาเลี้ยวงามกระดอเป็นตาเอาไปอวดที่แม่อีพอคันได้นอนนี่คือสิอุ่นดีเนาะถ้าได้ลงลักรอมันเป็นหูนอนฝันสิบอกอีพ่อปันสวนบักพริกให้เห็นสิบอกอีพ่อปันสวนบักพริก
เดี๋ยวพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด ฮะ เดี๋ยวพี่กดอ่ะ
ให้เห็น
ทั้งยาวทั้งขาวทั้งแนวเล่นกับแม่น้องจังแม่หลอกคนใจ เป็นเอาเดียวทางหน้าที่ใด คุณกะใดเจอคนนอกเลยทั้งใหญ่ทั้งยาว
ว่ามันนางฟ้าตกลงมาน้องเอ๋ยอยากให้เป็น
ไม่ฟ้าเลยซื้อบัตร
ผัว จังเลยถ้าเป็นหมากเป็นผู้สิเลือกมาจอยน้องเอ๋ย
น้องไม่รู้เลยซื้อบัตรแต่ละ
ถ่ายกล้องหน้าอยู่
หมูหมูส่งเหล้าหน่อย ส่งให้หน่อย
เราคืนเลยถ้าได้น้องมานอนเฉยคือสิบ่เสียชาติ
ไม่อายมานอนเฉยแล้วที่เสียชาติ
อืม
น้ำแข็งเยอะค่ะ
อะไรอยู่ใช้อะไรเนี่ย
ผู้สาวบอกเคยให้ฟังตั้งแต่มาพ่อน้องมันเป็นจังใดคนนี้
ไม่ต้องไปเปลี่ยนไว้อย่างนี้แหละ
ไอ้ฟ้ามาฟ้ามา
ใจมันเป็นตึกตึกลมหายใจบอกคงที่บ่แม่น
วางแล้ว
ฮะ
ของไอ
ใช่เหรอ
ถ้าหลงหักน้องแล้ว
เอออาย
เอาวางเนี่ย
บ่
ไม่มันวางไม่ได้
คนคือสีดีกันได้น้องมาเป็นแฟนเบิ่งขาเบิ่งแขนมาเลี้ยวงามกะดอเป็นตาเอาไปอวดอีแม่อีพ่อคันได้นอนมือคือสิอุ่นดีเนาะถ้าได้นวลละออมาเป็นผู้นอน
มือ วางไม่ได้วาง หน่อยสิ
มาเต้นก่อน
ฝันสิกอดอีพ่อปันสวนบักพริก
เต้นด้วยเหรอเต้นพี่เบิร์ดเต้นด้วยเหรอน้ำคนเยอะเลย
ให้เห็นสิกอดอีพ่อปันสวนบักพริกให้เห็น
ปลาหวานหมดแล้วเหรอ เสียงของพี่ไม่เห็นมีเลยอันเนี้ย
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งกาวทั้งโอ้ยปาสิโทจังเป็นโกได้ใจ บ่แม่นอายทิ้งอายกินผู้หญิงใดเบิ่งหุ่นกะใด
โต๊ะเนี่ยเบียร์
สเปคอายเลยทั้ง
ไงทั้งยาวเอาให้
ทั้ง
จะเอาฟ้าเหรอ
พ่อ
ฮะ
ฟ้าจะเอาเหรอ
ไม่เอา
ตกลงมาน้องเอ๋ยอยากให้เป็นแม่ของลูกจังเลยถ้าเป็นหมากเล็บแมวสิเลียฮอดแอวน้องเอ๋ยยำแลบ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 
ได้อยู่ไหม
แล้วคืนเลยถ้าได้น้องมานอนเจยคือสิบ่เสีย
ฟ้า
ทั้งน้องทั้งสูงทั้งโตโอ้ยปาสิโทจังเป็นโตได้ใจ
เอาฟ้ามา
บ่แม่นอายทิ้งอายกินผู้หญิงใด
ฮะ
เบิ่งหุ่นกันใด
อ๋อไข่ปลา
สเปคอายเลยทั้งใหญ่ทั้งนูนเป็นตะต้อง
เอาเหรอ ไอ้ฟ้ามันดำจังวะ
ว่ามันนางฟ้าตก